ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Legend Shop บริการทางร้านก็จะมีบริการขายไก่ตัน บริการกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits อีกด้วย มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะทุกคน โอ้โห แบบว่าผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็มีพวกเอ่อเนตรของเซตสึเอยแล้วก็ซาสึเกะเอยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาได้อัปเดตชุดเข้ามานะครับทุกคน นี่เลยชุดแสงอุตสานะครับ ผมคิดถึงมากเลยแบบโคตรคิดถึงนะทุกคน นี่เลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะทุกคน มาถึงก็ดูกันที่ชุดแรกเลยครับ นี่ก็จะเป็นชุดแสงอุตสานะครับ แล้วก็จะมีเกราะแล้วก็จะมีบวกอยู่บนหัวครับ ปิดบังใบหน้าแบบโคตรเท่อะมาอีกชุดหนึ่งครับ นี่อีกชุดหนึ่งไม่มีเกราะนะทุกคน เป็นชุดโล่งๆนะครับ แล้วก็จะมีหมวก ผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะจริงๆ โหโคตรชอบ ถึงกับต้องเติม game pass กันเลยนะครับ ผมเติมแน่แบบชุดนี้มาผมเติมเลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งจะมีอ่าที่คาดตัวนะทุกคน ที่คาดตัว จะเพิ่มจากชุดเมื่อกี้ก็มีที่คาดตัวมาอย่างเดียวนะครับ อ่าชุดต่อไป ชุดต่อไปนี้มีเมฆสีแดงอยู่กลางอกแล้วนะครับ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรเท่อะทุกคน ผมคิดถึงมากเลย แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงชายนะครับ ชายผ้า มีตรงทั้งขาซ้ายและขาขวาเลยนะ แล้วก็มีหมวก โอ้โหเท่ว่ะ เท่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 อ่ะฮะ อันนี้จะเป็นแบบว่าเปิดนะครับ ทุกคน เปิดอกจะมีเมฆก้อนเล็กๆอยู่ตรงปกเสื้อนะครับ ทุกคน ปกเสื้อสองฝั่งเลย แล้วก็มีตรงแขนเสื้อสองฝั่ง แล้วก็ตรงขานะครับ ซ้ายขวาอ่าฮะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ มาอีกชุดหนึ่งนี่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของซาสึเกะนะทุกคน ชุดที่แบบว่าเขาใส่ออกสำรวจนอกหมู่บ้านนะครับ นี่โคตรสวยอะมีหลายสีนะ มีสีอ่าเขียวขี้ม้า มีสีดำ แล้วก็อ่าอันนี้น่าจะเป็นชุดพวกแบบ ถ้าผมแบบว่าถ้าผมมองนะ อาจจะเป็นพวกของดราก้อนบอลหรือเปล่าครับ ทุกคนดู มันเป็นเสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นกางเกงสีส้มอ่ะ ดูดิ ทุกคนดูดิ เนี่ย <laughs> โอเคครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอ่ะฮะก็จะมีสีน้ำเงินใช่ไหมครับ สีน้ำเงินออกสีกลม อ่ะแล้วก็จะมีสีครีม อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุดแสงอุตสาเวอร์ชั่นเก่ากันนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ อ่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย แสงอุตสาแสงอุตสาหรอ เดี๋ยวนะครับ ใจเย็นๆนะทุกคน ปึ๊บ อ่านี่นี่ทุกคนเจอละเจอละอ่าก็จะเป็นแบบใส่เกราะเหมือนกันนะครับ แบบชุดแรกที่ผมให้ดูเลย แล้วก็เขาจะมี อ่า จะมีเกราะใช่ แต่ว่าอันนี้ไม่มีหมวกนะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่าไม่มีหมวก นี่ แล้วก็จะเป็นแบบว่าชุดโล่งๆนะครับ ไม่มีหมวก ไม่มีอะไรเลยนะ ชุดสีดำโล่งๆ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ แค่เพิ่มที่คาดเอวมานะครับ อีกชุดหนึ่งนี่ ชุดนี้ก็จะมีเมฆนะทุกคน อ่า ใครที่ไม่ชอบใส่หมวกนะครับ ก็ชุดนี้ได้เลยเท่เหมือนกัน นี่ นี่ครับ อ่า ชุดนี้ก็จะเป็นแบบเปิดอกนะครับ เปิดอก อืม เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าไม่มีหมวกนะครับ อันนี้คือชุดของเวอร์ชั่นเก่านะทุกคน ใช่ใช่ ชุดของเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อืม อีกอย่างหนึ่งหรอ เดี๋ยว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 ผมกลับไป ชุดอันนี้ก่อนนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ที่แปะอยู่ข้างหัวผมอะหน้ากากอันเนี้ยมันอัปเดตมานานหรือยังนะทุกคน คือว่าผมเพิ่งเพิ่งเห็นจริงๆนะครับ ปึ๊บ เนี่ย ทุกคน คือใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เหมือนผมอะเหมือนผมที่ไม่รู้นะว่าหมวกโฮคังเงะมันอัปเดตมานานแล้วหรือยังอะนี่เลย เนี่ยนะครับ คืออันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมานานแล้วหรือว่าเพิ่งมา นี่ทุกคนดูดิ มันจะเป็นหน้ากากแปะข้างๆหัวนะครับ โคตรเท่อะมีสีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง แล้วก็ต่อไปก็เป็นหมวกโฮคังเงะนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันอัปเดตมานานหรือยัง อ่า ก็ให้ดูเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เหมือนผม นี่เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกเวอร์ชั่นเก่านะครับ อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า ที่อัปเดตเข้ามานะครับ อืม ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอัปเดตหรือเปล่า แต่ว่าผมเพิ่งเห็นจริงๆนะ นี่เลยก็จะมีหน้ากากนะครับ ที่แปะอยู่ข้างๆหัวโคตรเท่อะมีสีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีแดงครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสีแดงแล้วกันนะทุกคน แบบมันเท่มากเลย เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ใช่ใช่เป็นสีแดงเลย โคตรเท่ โอเคฮะทุกคน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือโค้ดนะทุกคน ดูนะครับ ผมมีอยู่สอง spin นะตอนนี้ ใส่โค้ดเข้าไปเลย ปุ๊บ ห้า จะได้มา สี่สิบห้า spin นะครับ อ่า เราก็ไปสุ่มกันได้เลยนะครับ สี่สิบห้า spin แต่แบบมัน มัน มัน มันน้อยไปนิดนึงนะทุกคน มันแบบมันน้อยมากเลยอ่ะ อ่า แล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ อีกโค้ดหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นคูณสองนะทุกคน หน่วยข่าวกรองผมบอกมาอย่างนั้นนะครับ น่าจะเป็นคูณสอง ที่มันบอกว่าใช้ไปแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะ ที่ spin ไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่โค้ด spin นะครับ มันเป็นโค้ดคูณสองนะทุกคน ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เราก็มาดูในเรื่องของบัตรลายกันบ้างดีกว่านะ บัตรลายอ๋อ อะไร ability back อ่า มาที่ ability back แล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตมาให้เราเล่นบ้าง นี่เลยทุกคนอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปพืชนะเป็นรูปแบบว่าต้นไม้กำลังงอกนะครับเป็นสีเขียวก็อันเนี้ยจะเป็นของเซตสึนะครับทุกคนมันจะเป็นแบบว่าตัวดำดินนะครับอ่าถ้าใครเคยดูอนิเมะน่าจะรู้นะว่าตัวอะไรแล้วก็ดูที่โอกาสออกนะครับคือเยอะทั้งคู่เลยนะทุกคนมันจะมีสองอันนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเนตรของซาสึเกะนะทุกคนซาสึเกะอันนี้ก็จะเป็นเนตรภาคภาค The Last นะครับภาคที่แบบว่าศึกสุดท้ายที่สู้กับนารูโตะนะทุกคนโคตรเท่เลยผมบอกเลยนะครับถ้าผมได้สองอันนี้มาแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกรอบนึงแบบชัดๆกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็อันแรกนะครับจะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็อันที่สอง หนึ่งทับสองร้อยเท่ากับเนตรมาดาระเลยนะทุกคนโหโคตรโหดผมบอกเลยแบบเห็นแค่นี้ก็บอกว่าโหดแล้วนะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ